ยังอยู่อีกเหรอ โอ้โห กูแพ้เนี่ย ก็เงินอีกแล้วครับ โอ้โห แม่งให้แต่เงินสวัสดีกันด้วยนะครับ อ่า กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ในช่วง Mortal Kombat Review นะ วันนี้นะครับ พี่จะมาเล่นหอคอยต่อนะ ก็ตอนนี้นะครับ พี่ก็อยู่ที่ด่าน หกสิบเอ็ด นะ มีความสามารถด่านด้วยคือแวมไพร์นะครับ ถ้าอีกฝั่งโจมตีเรา อีกฝั่งจะดูดเลือดในการโจมตีนะ และแน่นอนครับ พี่จะเอาเซตนี้ไปเล่นเหมือนเดิมนะ พี่จะเปลี่ยนจากแจ็คเป็นคลาสสิกเรนนะครับสำหรับเกียร์นะครับ พี่ก็ใส่ประมาณเหมือนเดิมนะ คล้ายๆเหมือนเดิมเลย โอเคครับ เดี๋ยวรอบนี้นะ เราจะดูกันว่าทีมของเรานะจะชนะฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะ เพราะว่าอีกฝั่งก็ค่อนข้างจะโหดพอสมควรอยู่นะครับ รอบนี้นะ ถีบไปก่อนหนึ่งรอบ พี่จะไม่ตายนะ ถ้าเกิดเขาไม่เรียกจอห์นนี่เคสออกมานะครับ พี่ลืมไปนะเขาเรียกออกมาไม่ได้หรอก เพราะพี่ใช้เจ็ดล็อกเขาอยู่ เตะ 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 โดนบูโตนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอ้โห โดนเตะเรียบร้อยเลยเรนของข้านะ เสียไปแล้วหนึ่ง ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ต้องเล่นเซฟมากๆเลยนะ เพราะ เดี๋ยวพี่เสี่ยงไม่ได้ เฮ้ย กันได้อยู่ กันได้อยู่ โอ้ ถือว่าโชคดีมากเลยนะเนี่ย ตีมา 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 นั่นแหละ โชคดีนะที่พี่เปลี่ยนตัวตอนนี้พอดีอะ ตอนที่มันมา skill ของเจ้าเลยไม่ทำงานในตอนนี้เคส โห มันใช้ท่าได้อีกแล้วอะ ช่วยไม่ได้นะ โอ้ย รอบนี้โดนไม่ดีนะ เพราะพี่เพิ่งตื่นนะครับ นะ เสียงก็เลยไม่อย่างนี้ด้วยแหละ แล้วก็ไม่ค่อยจะใช้ท่าโดนด้วย เสียใจนะเนี่ย ขาดเดียวไม่ใช้ท่าสองหรอ ไป มาดูซิว่าศิษย์พี่กับศิษย์น้องอ่ะ ใครจะตายก่อนกันนะ เฮ้ย มันพร้อมจะใช้เอ็กซเรย์แล้วนี่หว่า ลืมดูไปเลย ซวยแล้วไง เอ็กซเรย์มันมาแล้ว อย่างนี้ก็ตายอะสิ เดี๋ยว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 ถ่วงเวลาก่อน ไม่ใช้ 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 อ๋อ ลาก่อนเจดจ๋า อ้าว อย่างนี้ก็สวยสิ อ่อนให้เหรอ ขอบใจมากครับ แล้วก็เงินนะครับ สองพันเก้าร้อย นะ โอ้โห แล้วก็สำหรับด่านต่อมานะครับ ก็เป็นด่าน หกสิบสอง นะ มีความสามารถด่านก็คือ ตัวละครของเรานะครับ จะสร้างพลังงานช้าลงนะ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ พี่จะเอาเรนไปเล่นนะ รอบที่แล้วใช้เอ็กซเรย์รอบเดียวตายห่าเลย สำหรับใครนะครับที่เล่นผ่านด่าน สี่สิบ กับ หกสิบ แล้วนะ ก็จะรู้นะครับว่าบอสมันเป็นยังไงนะ พี่ก็ผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูนะ พี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ด่าน หกสิบ นี่ก็พี่ว่าทุกคนไม่มีเกียร์น่าจะเห็นพอสมควรนะ สวยแล้วไง เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขอผ่ารอบนึงมันซินูบจ๋า เอาแกะ โอ้โหยออกไม้ไม่ได้ทำอะไรจะตายแล้วเนี่ย อย่างนี้มีแพ้แน่นอนนะทุกคน เกลียดมันมากเลยตัวนั้นน่ะ เอเรมแบ็กอะ นี่เฮ้ยโหรอบนี้ดวงดีกันเนี่ย ไอ้นี่มันใช้กระดูกหักอะเราได้เมียนบล็อกด้วย เลยต้องล็อกมันไว้เลยตัวดีอย่างเงี้ย ถีบหน้าไปหนึ่งรอบ ถีบไปถีบไป ปิดโชกแล้วด้วยเฮ้ยมันใช้ท่าได้อีกแล้วอ่ะเนี่ย ใช้ไวจังวะ เวนเวนเวนแล้วเวนแล้วเวนแล้วอย่างนี้นูบตายแน่ นั่นไงเกาะอมตะทำงานเกาะอมตะทำงาน ไม่ทำวะเฮ้ยยังได้อยู่ เกาะอมตะทำงานเว้ย ขอใช้ก่อนละกัน สวยแล้วเจดค่ะน้อย โอ้ยอย่างนี้แย่แล้วนะครับทุกคนคิวแข่งก็ยังไม่ออกเลยเนี่ยอย่างนี้มีซวยแน่เลยเนี่ย โอ้ย เลนออกมาให้หน่อยเถอะสวยแล้วไง โอ้สวยแล้วสวยแล้วทุกคน ฝั่งนั้นเขายังไม่ออกมาตัวเลยนะ มาแล้วเหรอ เอาโชคไปกิน อ๋อลดแค่เนี้ยไม่เป็นไรนะครับต่อให้เราแพ้นะ ก็เราก็จะได้ของอยู่ดีนะทุกคน แต่มันเป็นการดีนะถ้าเกิดว่าเราแพ้อย่างเงี้ย เป็นการพิสูจน์ว่าตัวละครเราพร้อมเปล่า เฮ้ยยังได้อยู่ถ้าต่อไปพี่รอดอ่ะ มันมีตีติดไว้อยู่เฮ้ย ถ้าลดต่ำกว่าสามสิบเมื่อไหร่นะ พี่ว่าพี่แพ้ว่ะ สวยแล้วไง เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ดวงดีมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะชนะไหม ไม่ใช่บูโตแล้วเว้ย โอ้โหเกือบแพ้โอ้โหสู้แทบตายทุกคนดูของเราได้นะตายแล้วนะครับด่านที่มีปัญหานะคงต้องเปลี่ยนตัวละครนะตอนนี้และตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่ด่านหกสิบสามกันแล้วนะโอ้โหฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะบอกเลยว่าอย่างโหดนะรอบเนี้ยเอฟเฟกต์ด่านนะครับฝั่งตรงข้ามจะมี regeneration นะหรือการฮิวเรื่อยๆนะตัวที่มีปัญหาที่สุดนะพี่ว่าน่าจะเป็นเทรมเมอร์นะครับแน่นอนนะครับว่าอีกฝั่งนะใช้ regeneration นะ มันก็จะฮิวเลือดตัวเองเรื่อยๆนั่นเองพี่ก็เลยเอาตัวที่มันติดเลือดไหลมานะกับพิษนะครับ ไอตัวนี้อันตรายมากเลยเนี่ย จะให้มันไปไม่ได้เอาริโวราออกมา เฮ้ยเมียนบล็อกด้วยเหรอ อ้าวหนีเหรอ สวยแล้วอย่างเงี้ย เอาเด โหรอบนี้พี่ชนะได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ก็ฟุกแล้วนะนึกว่าจะไม่ชนะตานั้นน่ะ <coughs> มาอีกแล้วเหรอ จิ้มรัวๆจิ้มรัวๆนี่ ขอเจาะไว้เลยแล้วกัน ขอตัวเลยแล้วกันนะ อ้าวกดรีบไป ซวยแล้วไงโอ้โหโดนรอบเดียวโดนยึดล่างมาเลย โหมันฮิวกันกระทั่งร่างก็ร่างนี่เลยเหรอเนี่ย โอ้งี้งานหยาบแล้ว โหเลือดมันไม่ลดเลยไอ้ตัวเนี้ย ขาก่อนเลย โอ้อีกสองตัวแม่งได้หลอดสองแล้ว เอาเดเอาเด เอาก่อนเลย อย่างนี้แม่งหนีอีกแล้ว โอ้โหนี่ขนาดกันได้แม่งลดยังกับน้ำด่านนี้พี่โคตรเสียเปรียบเลย รอบนี้ไม่ดวงดีเหมือนรอบที่แล้วแน่แต่เกือบตายแล้วเมื่อกี้ พี่จะไม่เปลี่ยนตัวนะเพราะว่าพี่มีโอกาสที่จะโดนไอ้เนี่ยเรียบร้อยแล้วแหละ ว่าพี่แพ้นะครับ ที่จริงพี่เอาไอ้นี่มามันก็ไม่ได้แปลว่าจะช่วยให้ชนะหรอกนะ เอาเฮ้ยเจสันนอนตายไปเลยเหรออ๋อเกิดตื่นแล้ว <laughs> เมื่อกี้มันเห็นนอนตายไปเลยจากไอ้สามตัวนี้นะครับมันทำตัวได้ใจนะพี่ก็เลยต้องเอาการ์ดระดับเทพไปจัดการมัน เมื่อกี้หนังเหนียวมากใช่ไหมถีบซะ หนังเหนียวมากไหมรอบนี้ อืมแต่ละตัวทำเป็นกระสอบทรายให้ถีบเลย เห็นไหมครับพี่บอกแล้วนะพี่ไม่อยากเอาเซตนี้มาเล่นนะไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่จะไม่รู้สึกว่าพี่ได้เล่นเลยนะสำหรับด่านต่อไปนะครับก็ด่านหกสิบสี่นะมีความสามารถด่านนะครับก็คือเวลาฝั่งตรงข้ามโจมตีเรานะจะทำให้เราติดสตันนะครับรอบนี้นะพี่จะสกอร์เปียนการ์ดซิลเวอร์นะครับไปเป็นตัวแบกนะก็ใช้การ์ดคิตาน่ากับสกอร์เปียนเพชรนะครับเป็นตัว sup นะรอบนี้เราต้องชนะให้ได้นะเราต้องห้ามแพ้นะไม่งั้นมันจะโดนการ์ดเพชรของพี่ตัดสินนั่นเองพี่ก็ไม่อยากเอาการ์ดเพชรของพี่มาตัดสินนะเดี๋ยวมันไม่จะจะไม่สนุกนะครับ โอ้ยมันรู้เหรอ เดมอนแบทมาช่วยข้าเร็ว เกาะโดนแตกซะแล้วว่ะข้ามี buff เจาะเกราะนะ โล่น้ำแข็งเหรอฮะ ออกมาสกอร์เปียน โดนไปก่อนแล้ว นี่แหละมันต้องอย่างนี้แหละ ออกมาสกอร์เปียน เซกเตอร์เซกเตอร์ไซบอท จงกลายเป็นธุลีไปซะ อะไรเหรอ ปึ๊บปึ๊บสวยแน่โดน counter attack แล้ว พูดอะไรวะเนี่ยหมายถึงเวลาที่เราใช้ท่าโจมตีนะครับ มันเวลาฝั่งตรงข้ามมันบล็อกอะ มันจะทะลุได้นะ Demon Bat มันตีข้าแล้ว Demon Bat ทำไมไม่ช่วยข้าวะ นั่นแหละก็จะช่วยข้านะหนีกลับบ้านไหมซอนเยเบลด ไม่ทันแล้วแหละ
It's the dawn of a new reign.
สำหรับแมตช์นี้นะพี่ก็ได้เงินอีกแล้วนะครับแม่งให้แต่เงินจะให้เงินอะไรกูนักหนาเนี่ยโอเคครับแล้วตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ด่านหกสิบห้านะและนี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายหรือว่ารองสุดท้ายนะครับที่พี่จะอัดคลิปนะและนอกนั้นครับพี่จะเป็นทำคลิป skip ไปนะก็คือเดี๋ยวพี่จะเอาแค่ของรางวัลมาให้ดูนะตัวละครที่พี่จะเล่นในรอบนี้นะครับก็มีเชียร์ไรยูคองจินแล้วก็สกอร์เปียนนะในเอฟเฟกต์ด่านนะครับตัวละครฝั่งตรงข้ามจะสร้างหลอดพลังงานเร็วขึ้นนะสำหรับเชียร์ไรยูการ์ดบอลนะพี่ว่ามันเป็นตัวที่ดีอยู่นะมันตีเร็วอยู่นะถ้าเกิดคนที่เล่นเป็นนะ มันมีวิธีการเคาน์เตอร์สวนฝั่งตรงข้ามด้วยนะเนี่ยอย่างเช่นไอ้ตัวนี้เห็นปะมันสวนพี่คืนเงี้ย อะไรข้าไม่ยอมตายง่ายๆหรอกนะถ้าบอกให้ ท่าหนึ่งมันหยิบเราได้นะครับดิโวราตัวเนี้ย ขอติด fear หน่อยละกันข้าไม่อยากเล่นกับเจ้าแล้วข้าอยากเล่นกับคนอื่น ออกมาสกอร์เปียน อีกฝั่งจะสร้างพลังงานเร็วขึ้นงั้นเหรอไหนดูดิมันจะสร้างเร็วขึ้นสักแค่ไหนวะ ทีมที่พี่มาเล่นทีมนี้นะครับก็มันเป็น combo ทีมของสายแบบศิลปะการป้องกันตัวนะ โอ้ต่อยทีหน้าแทบหลุด ไม่ได้หรอกสวนก่อนสวนก่อนเดี๋ยวมันใช้ท่าคืน โอ้โหแทบตาย ตายไปแล้วนี่ หน่อยแน่ติด fear ไปเถอะ ซับซีโร่มาติด fear ไปเหมือนกันไปไม่อยากเล่นกับแกซับซีโร่ ถีบหน้าไปก่อนเมียนบล็อกนะเว้ยโอ้ไม่เข้าเว้ยกันเป็นเนาะ ไม่ได้นะครับมันเริ่มกวนเรามากเกินไปแล้ว ทำให้พี่หัวร้อนมันจะทำให้พี่ใช้การ์ดเพชรพวกนั้นไม่ได้ เนี่ย unblock เป็นไงละ unblock unblock มาติด fear หน่อยอะมึง ไม่กันด้วยงั้นเตรียมเปลี่ยนตัวเอาซับซีโร่มาเลย สวนไปก่อน นี่เกาะแตกไปถีไปอีกรอบนึง headshot ปิดฉากมันซะ พุทเทอร์ดี ก็เงินอีกแล้วครับโอ้โหแม่งให้แต่เงินโอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่จะ skip ไปด่านสุดท้ายของด่านสิบห้าต่อวันเลยนะจริงด่านนี้ก็น่าสนใจเนี่ยมีเจสันด้วยอ่าให้อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันเพราะไอ้ตัวนี้น่าสนใจนะเจสันเนี่ยโอเคครับแล้วตอนนี้พี่ก็จัดทีมเรียบร้อยแล้วนะบอกเลยนะครับว่าแมตช์นี้พี่เอามันอย่างเดียวนะไอ้สามตัวนี้สวยแน่สำหรับด่านนี้นะพี่กลัวสองตัวนะคือสกอร์เปียนตัวนี้นะครับกับไอ้นี่นะเจสันนะนอกนั้นไม่กลัวเลย เอาเลยขอล็อกมันไว้ก่อนละกันไม่ให้มันหนี ชอบหนีเปลี่ยนตัวไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้เลย ใกล้ตายนะสกอร์เปียนรู้เปล่า ไปตายเหอะ เปี้ยงติดไฟไหม้แล้วมึง ไอตัวนี้ใช้ท่าไม่ได้อีก
I'm simply too fast.
เชงซุงนี่แหละ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโดนถีบเว้ย หลบได้อะท่าโจมตี ไม่กลัว ติดคอสิเจสันรีบเปลี่ยนตัวไปเอาซับมาเลยมึง ขอทีมหน่อยละกัน ไฟระดับห้านะครับตอนนี้เตะโคตรนานนะบอกเลย เอา ไอซีคอยเหรอ เฮ้ยเลือดกูรูหมดแล้วเหรอเนี่ย เอาดิเตะเตะเตะขอหิวเลือดคืนหน่อยละกัน อ๋อมันมีแวมไพร์นี่หว่าลืมทุกครั้งที่มันตีเรามันจะเอาเลือดเราคืน เอาดิเอาดิเอาดิเอาหนีแล้วแม่งหนีแล้ว เชงซุง ต้องใช้เอ็กซเรย์แล้วมั้งอย่างเงี้ยฮะ ตายไหมโอ้ยไม่ตายอีกหนังเหนียว ไปลงนรกเถอะมึง สวยแล้วไง โอ้ยมันเอาเลือดคืนไปแล้วบังอาจ หน่อยแน่ ไอ้นี่มีร่างน้ำแข็งอีกตายยากตายเย็นมันก็ดูดเลือดไปแล้ว <laughs> สวยแล้วไง อะไรเหรออะไรเหรอเอ้ยมันมีร่างน้ำแข็งนี่หว่า โอ้แย่แย่แย่ เปลี่ยนตัวอีกสินั่นไงว่าแล้ว หวยไม่เคยถูกเลย ไม่บีอีก แม่งเปลี่ยนตัวอีกแล้ว ยังอยู่อีกเหรอ โอ้โหกูแพ้เนี่ย ไม่ยอมเกือบแพ้แล้วกู แล้วเงินอีกแล้วโอ้แม่งเกือบตายแม่ง โอเคครับตอนนี้พี่ก็เล่นจบไปแล้วนะค้างที่ด่านเจ็ดสิบสี่นะครับโอ้นี่แพ้ตั้งสองรอบสามรอบเนี่ยของรางวัลก็ตามที่เห็นนะครับอืมเกลือเงินทั้งนั้นโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันไหมสนุกกันหรือเปล่าที่ผ่านแมตช์สู้บอสไปสองแมตช์แล้วนะครับแต่พี่ไม่ได้อัดคลิปไปนะพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับรอบหน้านะครับเรามาดูกันใหม่นะนี่แน่ๆนะครับด่านหนึ่งร้อยยี่สิบนะเดี๋ยวพี่อัดให้นะครับโอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน